วหนึ่งเรียกวสอง ตรงเวทีเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล ทำไมไม่มีใครตอบ ฮัลโหล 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 ลืม <laughs> ลืมเสียบสาย สวัสดีครับ ผมกายอานนท์เทพวิงการ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Sara Pad Talk Education อีกเช่นเคยนะครับ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่มีความสามารถในเรื่องของการจัดงาน organize ต่างๆ ที่เราเห็นกันที่ Impact by Tech บางนา การจัดอีเวนต์พวกนี้ แขกของเราเลยเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดงานเหล่านี้ทั้งสิ้น คณะที่เขาเรียนน่าจะเป็นคณะอะไร เดี๋ยวเราเชิญติดตามชมได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรดานะคะ ชื่อเล่นชื่อจุ๊บจ๊าบค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการงานนิทรรศการและงานอีเวนต์ค่ะ
อืมต้องบอกว่าเป็นหญิงสาวอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวให้จุ๊บจ๊าบเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของบทเรียนหรือปัจจุบันเนี่ยช่วยลองย้อนกลับไปหน่อยว่าก่อนที่จุ๊บจ๊าบจะเข้ามาเรียนในคณะเนี่ยจุ๊บจ๊าบเรียนที่ไหนมาแล้วทำไมถึงมาจบที่คณะนี้ได้
ตอนมปลายนะคะก็เรียนโครงการเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์พังงาค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าฐานวิทย์ค่ะ
ฐานวิทย์คือเป็นโรงเรียนแนวไหนครับประมาณไหน
ฐานวิทย์คือเราจะเรียนควบคู่ทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพค่ะ
อ๋อผสมกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือจะมีรายวิชาวิทย์คณิตเคมีฟิสิกส์ชีวะเรียนเหมือนกับสายสามัญปกติเลย
อืม
แล้วก็เรียน สายอาชีพในเรื่องของสายพาณิชย์ มีการโรงแรมการท่องเที่ยว การตลาดเนี้ยครอบคลุมไปทั้งหมดเลยค่ะ
อืมแล้วมันแบ่งเป็นสายเหมือนวิทย์คณิตศิลป์คำนวณอะไรอย่างนี้ไหมในฐานวิทย์แบ่งไม่แบ่งเป็นสายแต่เรียนเหมือนกันหมด
ไม่ไม่ได้แบ่งเป็นสาย ใช่
อ๋อแต่เป็นการรูปแบบผสมของของสามัญกับ อาชีเออเขาเรียกว่าอะไรวะอาชีวะเหรอประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ก็คือคนที่สามารถเข้าไปที่นั่นได้จะต้องมีเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป
โอ้ต้องมีเกรดเฉลี่ยด้วยอันนี้คือก่อนจะเข้ามปลายแล้วทำไมอยู่ๆถึงมาเลือกเรียนคณะเนี้ย
ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าฐานวิทย์ของเราอะค่ะ ก็จะมีอาจารย์มหาวิทยาลัยอะค่ะที่เป็นพี่เลี้ยงก็คือเป็นมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต
อืม
อันนี้เขาจะมาเป็น
อืม
อาจารย์สอนเราก็คือสอนเป็นหลักสูตรปตรีไปเลย ก็จะมีวิชาเคมีฟิสิกส์ชีวะอะไรอย่างนี้ แต่ว่า สิ่งที่เราชอบอะก็คือเป็น
อ๋อนี่
ในรายวิชาไมซ์ก็คือจะมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกิดสิริเจริญวิสารนะคะเขามาแบบเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้เราในด้านของวิชาของไมซ์แล้วก็เลยแบบเหมือน ประจวบเหมาะกับเราเรียนแล้วเราเกิดชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออมันน่าจะใช่ทางเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมุ่งมั่นไปเลยในที่ทางนั้นไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อขออ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับคุณเรียนกับอาจารย์มหาลัยเลยตอนมปลาย
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเขาก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเหมือนอาจารย์แนะแนวไปในตัวเหรอ
ใช่
โอ้ดีดีนะแล้วนี่ฐานวิทย์มีกี่ที่เนี่ยอันนี้ไม่เคยรู้จักมีกี่ที่
ฐานวิทย์ของเราในประเทศไทยก็มีทั้งหมดห้าที่ นอกจากพังงาแล้วก็จะยังมีลำพูน ฐานวิทย์สุรนารี ฐานวิทย์สิงห์บุรี แล้วก็ฐานวิทย์ชลบุรี
อืมห้าที่ แล้วอันเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วใช่ไหมอาจารย์เขามีวิธีการแนะนำอะไรยังไงบ้างไหนลองเล่า
เขาก็บอกว่าเอ่อสาขาไม้อะเป็นสาขาที่แบบกำลังบูมอยู่ณช่วงนั้นเลย เราก็เลยแบบเออก็เลยชอบ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเอ่ออุตสาหกรรมที่ไม่ตาย ก็คือเหมือนถ้าเราเรียนไปอะไรเงี้ย
อืม
มันมี keyword อยู่คำหนึ่งที่เราชอบมากก็คืออาจารย์บอกว่าเอ่อตัวสาขาไม้เนี่ยมันสามารถทำรายได้หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
อืมกระตุ้นยังไงลองอธิบายให้
ก็คือเหมือนประมาณว่าสมมุติว่าถ้าเราจัดงานหนึ่งงานมันจะมีการกระจายงานเหมือนจ้างงาน
อ่าครับ
อย่างเช่นพวกเอ่อเอ่อพวกเอ่อแท็กซี่โดยสารหรือว่าแม่ค้าที่มาตั้งร้านขายบูธหรือว่าพวก
อืม
exhibition อะไรอย่างเงี้ยพวก exhibitor ที่เขามาจัดตั้งบูธอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เอ่อรายได้เหมือนกันเป็นการกระจายรายได้ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนกับเป็นการเหมือนเราเวลาเราจัดงานหนึ่งงานเนี่ยมันเหมือนมีพื้นที่การพูดคุยการแลกเปลี่ยนและเขาพบปะกัน่
ใช ใช่
อ๋อโอเคครับและทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนของ การเข้าไปเรียนในคณะเนี่ย เออมันใช้อะไรบ้างเริ่มต้น
จริงๆ ตอนนั้นอ่ะเราเลือกที่แรกเป็นมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ก็คือเป็นสาขาไม่เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นโควต้า ยี่สิบ คนเราติดแต่ว่าเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์
อ๋อ
เราก็เลยเหมือนเอ่อมา admission แทนก็คือเลือกอันดับหนึ่งเป็นมหาลัยศิลปากรสาขาไมซ์เหมือนกัน
อืมก็เลยได้อันดับหนึ่งเลยคณะนี้
ใช่ ใช่
แล้วมันใช้มันใช้คะแนนอะไรบ้างนะตอนตอนจับตอนจับสอบ
เกตเพดซึ่งตอนนั้นอ่ะเราแบบแทบจะไม่ได้อ่านหนังสือเลย
แก เออโอ้แต่ก็ติดก็เก่งนะ
ใช่
ทำไมเอ้ยมันเอ้ยเออสงสัยทำไมไม่อ่านแล้วมันมันได้ได้ไงได้คะแนนประมาณเท่าไหร่เนี่ยอันนี้สงสัยส่วนตัว
คะแนนเราจำไม่ได้นะว่าได้คะแนนเท่าไหร่ตอนนั้นอะแต่ว่าเหมือนเราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือเลยอะตอนนั้นก็คือแบบเหมือนไปสอบเอาแบบ เอาเอาเอาแบบเออใช่
พอจะได้ อ่าโอเคแล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรขอชื่อคณะใหม่
สาขาการจัดการงานนิทรรศการและงานอีเวนต์คณะวิทยาการจัดการ
อืมโอเคครับลองเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยครับว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรเอาละทำอะไรได้บ้าง
จริงๆไมซ์ไมซ์ไม่ได้แปลว่าหนูนะก็คือไมซ์จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่
อ่า
M I C E
M I C E
ใช่ไมซ์ตัวแรก ก็คือตัว M ก็คือ meeting ก็คือการประชุมองค์กร
อืม
I ตัวที่สองก็คือ incentive การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล
อืม
C ตัวที่สามก็คือ convention การประชุมวิชาชีพและตัวสุดท้ายตัว E exhibition ก็คือการจัดนิทรรศการ
อ๋อในชื่อไม้เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวย่อ
ใช
เป็นตัวย่อเลย
่ ถ้าสรุปโดยรวมแล้วก็คือคณะของเราอ่ะเหมือนเป็นการบริหารจัดการงานไม้ทั้งสี่ตัวเนี้ยอย่างมืออาชีพ
อืมแล้วมีวิชาวิชาที่ชอบเป็นพิเศษไหมลองเล่าแบบเออแบบแบบไอ้วิชาเนี้ยที่เราเรียนเนี่ยเราชอบแล้วมันเรียนไปทำอะไรมันเรียนไปเพื่ออะไร ลองยกตัวอย่างมาสักวิชาหนึ่งก็ได้ครับ
เราชอบวิชา sustainability ก็คือเป็นใช่เป็นการยั่งยืนก็คือจัดงานอีเวนต์ยังไงให้ยั่งยืน
ความยั่งยืน
มันก็จะมีวิธี
อืม ไหนลองลองเล่าวิธีมาหน่อยผมสงสัย
ใช่ อย่างเช่นเหมือนกับเหมือนเราจัดงานอะไรเงี้ยเราอ่ะจะไม่แจกกระดาษเราจะแบบเหมือนส่งไฟล์ handout ให้กับผู้เข้าร่วมประชุม
อ๋อลด
ก็คือลดกระดาษ
อ่านี่หนึ่ง
ใช่อย่างที่สองก็คือเอ่อเป็นการเอ่อ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยพกขวดน้ำมา
อ๋อเหมือนกับเราจะไม่มีแจกน้ำแหละแต่อาจจะมีเติม่น้ำใช่ไหมเอาขวดน้ำมาเติมได้
ใช ใช่ มีมีขวดน้ำให้เติมแต่ว่าแบบเราจะไม่มีการเอาขวดพลาสติกเข้าไปในงาน
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้เหมือนกับเวลาจัดงานเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงอะไรนะ เอส ดี จี Goal อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็คือต้องควบคู่กันไปซึ่งส่วนใหญ่สิ่งที่ทำได้ก็จะเป็นเรื่องของการลดขยะแหละเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ่าแล้วถ้าเกิดในมุมมองของ สังคมอ่ะอันนี้มันแบบเออมันยั่งยืนยังไงบ้างในการจัดงานอย่างเงี้ยคิดว่า
เอ่อจริงๆอุปกรณ์ที่เราจัดตกแต่งภายในงานอ่ะเราสามารถนำไปบริจาค ให้กับแบบ มูลนิธิต่างๆได้
อืมช่วยเหลือต่อด้วยสิ่งของของ
ใช่อย่างเช่นแบบเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดที่เอามาแบบ reuse อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนำไปแบบเอ่อ
อืม
ทอหรือสานเป็นกระเป๋าได้
อืม แล้วค่าเทอมนี่ประมาณเท่าไหร่ค่าเทอม
ค่าเทอมสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าโอ้ก็ก็แพง
ใช่
<laughs> ได้กินแล้วเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อจริงๆเราแบบเหมาจ่าย
อ๋อเป็นแบบเหมาจ่ายเลย
ใช่
เรียนกี่หน่วยกิตจบอันเนี้ย
ใช่ เออกี่หน่วยกิตอันนี้เราจำไม่ได้
<laughs> จบแล้วนะแต่เขาจบแล้วนะ
ใช่
<laughs> จบมาแล้วอ๋อแต่เป็นเหมาอ่ะเป็นเออส่วนเดี๋ยวนี้มันเหมาจ่ายเยอะเนาะพวกคณะเรียนมหาลัยต่างๆเนี่ย
ใช่แบบเรียนตัวเดียวก็จ่ายสองหมื่นเก้า
อ่ะแล้วแบบสายงานนะฮะอันนี้ผมว่าน้องๆผู้ปกครองน่าจะอยากถามเยอะแบบพวกสายงานที่เราถ้าเกิดเราจบไปเนี่ยงานแบบชื่ออาชีพอะแล้วก็ฐานเงินเดือนเฉลี่ยพวกเนี้ยจ๊าบลองเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆเอ่ออาชีพของเรานะก็คือสามารถทำที่ venue หรือว่า organize ได้
เวนูคือ
venue ก็คือเป็นสถานที่จัดงานยกตัวอย่างเช่น Impact b i t e c
อืม
แล้วก็ศูนย์สิริกิติ์ซึ่งตอนนี้ปิด renovate อยู่
อ๋อเป็นขององค์กรเวนู
ใช่แล้วก็
อ๋อนี่ผมไม่เคยรู้เลยไปมาตลอดอ๋อเหรออ๋อเป็นเวนู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกจัดงานอีเวนต์นั่นแหละแล้วองค์กร
ใช ใช่ ใช่
แล้วแบบสมมติชื่อตำแหน่งที่เราไปทำลองเล่าแบบให้มันเห็นภาพชัดขึ้นอีก
ตำแหน่งอย่างเช่น Editor Content Producer Production อ่า
อืมก็คล้ายๆนิเทศแต่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ specialist ทางด้านจัดอีเวนต์เลยนิทรรศการเล่ยตรงนั้น่
ใช ใช
อ๋ออย่างนี้เวลาเรียนแล้วก็มีเรียนตัดต่อดิ
มีก็คือจะเป็นเอกออกแบบแต่เราเรียน X ไหม
อ๋อเออใช่ลืมถามเรื่องเอกมีเอกอะไรบ้างในของคณะเรา
จริงๆของอีเวนต์สาขาเราอ่ะจะมีเอกอยู่สามเอกก็คือเอกไม้เอกออกแบบแล้วก็เอกกีฬา
อืมสามสามเอก
ใช่
เอกกีฬานี่มันคืออะไรยังไง
เอกกีฬาอย่างเช่นเอ่อจัดงานมาราธอนงานไตรกีฬา
อ๋อเราก็เป็นคนจัดเป็น organize
ใช่
ผมขอขยายความให้เข้าใจง่ายๆคือแบบเหมือนเรียนเป็น organize เลยใช่ไหมในคณะได้ฟังแล้วเป็น organize มืออาชีพเลยเออนั่น
ใช่ใช่ ใช่เหมือนนักจัดงานอะไรประมาณนี้เลย
เออน่า น่าสนใจแล้ว คำถามต่อไปแล้ว มันมีฐานเงินเดือนเมื่อกี้ที่ถามฐานเงินเดือนเท่าไหร่
ฐานเงินเดือนถ้าเป็นนักศึกษาจบใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ
<laughs> คิดว่า
หนึ่งหมื่นแปดพันถึงสองหมื่นห้าพัน
หืม แล้วแบบยิ่งใหญ่เลยยิ่งใหญ่เลยประสบการณ์เยอะแล้วหรือว่าเขาได้เป็น job กันพวกนี้ผมไม่รู้
เอ่อจริงๆมันจะเป็นเป็น job ก็ได้เหมือนถ้าเกิดว่าเราเอ่อในอนาคตเราก็อาจจะแบบไปเปิดบริษัท organize อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เอ่ออันนั้นก็จะทำรายได้ค่อนข้างเยอะ
อ่ะเราก็เปิดได้ อืมถ้าเราเปิดเองแต่ก็ต้องมีทีม
ใช่ ใช่
แล้วจ้าบจะจบไปจากทำอะไรเนี่ย
คือจริงๆก็มองงานที่เป็นสายงานของตัวเอง
อืม
อย่างเอ่อ production เราก็ชอบเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนอยากลองอะไรใหม่ๆลองแบบลุยๆ adventure อะไรเงี้ยเราจะชอบ
อืมชอบลุย
เหมือนได้พบปะ พูดคุยกับผู้คนใช
ผู้คนชอบคุย่โอ้คล้ายๆกันนะเนี่ยชอบพบปะพูดคุยเออแล้วอันนี้อยากถามต่อ อยากให้ลองเล่าถึงประสบการณ์ ในมหาลัยความประทับใจที่ดีและไม่ดีเราเรื่องดีก่อนก็ได้มีเรื่องอะไรที่แบบจะเออแบบมาแลกเปลี่ยนกับทางผมแล้วก็ผู้ชมได้ครับ
จริงๆตอนที่เราเริ่มเข้าปีหนึ่งอ่ะเราเป็นคนที่เอ่อฝักใฝ่ในด้านการเรียนแต่ว่าเราไม่อยากเรียนอย่างเดียวเพราะมันเครียดเกินไปเราก็เลยหากิจกรรมที่เหมาะกับตัวเองซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากเราก็เลยแบบเข้าไปในเอ่อทีมคณะรับน้องอย่างสร้างสรรค์
อืมอืมโอเคสร้างสรรค์โอเคต่อ
ใช่เราก็เข้าไปอยู่ในฝ่ายของฝ่ายเชียร์เชียร์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์นะเชียร์
ฝ่ายเชียร์สแตนเหรอ
ไม่ใช่
เชียร์อะไรอ่ะ
เชียร์ที่แบบเป็นผู้นำร้องเพลง
อ๋อ
ผู้นำร้องเพลงประจำคณะประจำมหาวิทยาลัย
อืมอืม
ใช่
แล้วมีเรื่องอื่นแบบอันนี้เป็นเรื่องแบบประทับใจเหรอหรือยังไง
ใช่ประทับใจเพราะว่าเราได้เจอแบบเหมือนรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆต่างคณะแล้วก็ได้ทำความรู้จักได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น connection อะไรอย่างนี้
อื ม มีเรื่องอื่นอีกไหมประทับใจ
เอ่อประทับใจก็อย่างตอน ปีสามอ่ะเราก็ได้แบบเหมือน
อืม
เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันสตาร์ทอัพ Waste to Energy ก็คือเป็นโครงการต้นแบบแนวคิดธุรกิจสู่โรงไฟฟ้า
อืม
ธุรกิจขยะสู่โรงไฟฟ้า
ธุรกิจลงขยะสู่โรงไฟฟ้าเอาขยะไปเป็นพลังงาน
ใช
ไหนลอง่เล่ารายละเอียดซิว่าแบบทำไมถึงประทับใจเหตุการณ์นี้หรืองานนี้
ก็คือเริ่มแรกอ่ะเราก็เอ่อเหมือนหาตัวเต็งที่อยู่ในสาขาแล้วมารวมตัวกัน เพื่อที่จะคิดว่าเอ่อโจทย์ที่เราได้รับมาเราจะต้องไปในทิศทางไหนคิด
อืม
concept งาน
อืม
เป็นการเขียน business plan ก็คือแผนธุรกิจ
อืม
ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบเออคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบหาขยะว่าขยะตัวไหนมันสามารถนำไป ใช้เป็นพลังงานได้
อืมเปลี่ยนพลังงาน
ใช่ ก็คือโดยการคัดแยกเป็นขยะเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ใช่
อาร์ ดี เอฟ
ก็คือผ่านกระบวนการของ อาร์ ดี เอฟ เสร็จแล้วก็ คอนเซปต์ก็คือถ้าเกิดว่าตัว ขยะมีคุณภาพมากที่สุดอ่ะมันจะสามารถ ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้มากที่สุดก็คือความชื้นต่ำอันนี้จะได้พลังงานสูง
อาร์ ดี เอฟ นี่คืออะไรครับ
อาร์ ดี เอฟ คือขยะเชื้อเพลิง
คือขยะเชื้อเพลิงอ๋อเออแล้ว
ใช่
ไอการแข่งขันที่จ้าไปแข่งเนี่ยมันมีประมาณกี่ทีม
จริงๆที่ส่งเอ่อ proposal ไปมีประมาณสองร้อยกว่าทีม
หูสองร้อยทีมเลยเหรอ
ใช่แล้วก็คัดเลือกเหลือห้าทีมสุดท้ายเราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้น
ของเราเฮาได้ห้าทีมถึงประทับใจละสิ
ใช่
<laughs> แล้วเราได้ประมาณแบบได้ได้ได้รางวัลอะไรไหมมันเป็นรางวัลประมาณไหนเราเราไปแข่งสตาร์ทอัพ
มี รางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะมีเงินรางวัล สองแสน บาทแล้วก็ได้รับถ้วยพระราชทาน
โอ้เงินรางวัลสองแสนด้วย
ใช่
งานเงี้ยเขาเอาโครงการเราไปทำต่อปะหรือว่าอะไร
มีนะเป็นแบบเหมือนเราแค่เป็นต้นแบบแล้วเอ่อพวกเอ่อบริษัท
เออ
ที่รับซื้อขยะหรือว่าโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาจะเอาแบบเหมือนต้นแบบแนวคิดของเราไปพัฒนาต่อ
อ๋อไปพัฒนาต่อเลย
ใช่
อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามอยากจะถามว่า เออ เราได้รางวัลอะไรอย่างนี้แล้วอะ แล้วพอกลับไปสู่มหาลัยอะมันมันมีอะไรพิเศษไหมก็อยากรู้แบบมันได้อะไรกลับมาจากการที่เราไปแข่งลงมือแข่งเนี่ยทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเกรดใช่ไหมทำไมเราถึงไปลงแข่งและการแข่งแล้วมันได้อะไรนอกจากรางวัลหรือถ้วยรางวัลที่เราได้
จริงๆมันก็เป็นความภาคภูมิใจ
อืม
แล้วก็เป็นเกียรติให้กับสาขาด้วย
อืมได้ประสบการณ์ด้วยได้ไปเกียร่ติด้วย
ใช
ทีมกี่คนนะฮะโทษ
ทีมละห้าคน
อ๋อเราก็ไปหากันห้าคน
ก็คือสามถึงห้า คน
เพราะมันเอามันไปได้เรื่องได้เรื่องของ connection เลยเหรอเนาะใช่ไหมอ่า
ใช่ก็มีเพื่อนต่างคณะ
อ่ะ
ที่ส่งแข่งขันมาด้วย
ประทับใจผมว่าน่าจะพอแล้วไม่ประทับใจบ้างมีอะไรไม่ประทับใจไหม
ไม่ประทับใจเหรอก็
แบบอืมเรื่องน่าหงุดหงิด
จริงๆไม่ จริงๆไม่ไม่ถึงกับไม่ประทับใจนะแต่ว่าเราอยากจะฝากไว้อะค่ะว่าแบบเหมือนเราอะอยากให้สาขาของเราอะเหมือนไปศึกษาดูงานบริษัท organize มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราอะทำ เอ็ม โอ ยู กับเวนูซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนได้ไปดูงานในเวนูอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยแบบไปดูงาน แบบเป็นบริษัท organize เลย
อืมก็คือเหมือนสาขาเนี่ยมีการตกลงแค่เวนู
ใช่
จะไม่มีที่อื่นเลย
ใช่
มันเลยไม่มีความหลากหลายในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวกระจายงานเหรอหรือหรือประสบการณ์
ใช่ ใช่แล้วเหมือนบางทีแบบเหมือนตัวเราเองอ่ะเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรมากกว่ากันระหว่าง venue กับ organizer
อืมก็ง่ายๆอยากฝากถึงคณะ
ถ้าเกิดว่า ใช่ ถ้าเกิดว่าแบบมันมีทางเลือกให้เราหน่อยอะไรเงี้ย เราจะได้แบบค้นหาตัวเองเจอ
<laughs> อยากให้เยอะขึ้น
ใช่ เพราะว่าตอนที่เราฝึกงานเราก็ฝึกเวนูเหมือนกัน เราเรามีการฝึกงานสองครั้งก็คือตอนปีสอง
อืม
summer แล้วก็ปีสี่เทอมสองอันนี้เราฝึกเวนูทั้งสองครั้งเลย
อืม
ใช่
โอเคเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู แล้วเรื่องมีเรื่องของอะไรอีก
เรื่องของ Facility แบบอุปกรณ์อยากให้แบบมีเพียงพอต่อจำนวนนักศึกษา
อืมอืม เออเพราะฟังแล้วน่าใช้อุปกรณ์เยอะเพราะ production อะไรอีกหลายๆอย่างและอุปกรณ์ไม่พอ
ใช่ ใช่ เวลาเราจัดประชุมแบบเหมือนประชุมออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็ต้องการห้องสตูดิโอที่แบบสามารถเก็บเสียงหรือว่าสามารถถ่ายทำได้ ใช่
อืม อันนี้ลืมลืมสำคัญมากเลย วัฒนธรรมสังคมภายในคณะเป็นยังไง
จริงๆเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีอะไรก็ปรึกษากันได้
นี่คณะกี่คนเนี่ยครับ
ในคณะหนึ่งพันกว่าคน
โหพันคน
ใช่สาขาเราร้อยกว่าคนนะ
โอ้เยอะเฮ้ยเออเยอะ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 พันกว่าคนแต่ก็สนิทกัน
เออแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันที่เรายังยังไม่ได้พูด
อ่าเราเราเลยเลย
ก็คือสาขาของเราจะเรียนอยู่ที่เพชรบุรีสองปี แล้วก็เรียนที่เมืองทองสองปี
อ๋อสลับ
ใช่
ทุกสาขาหรือสาขาเรา
สาขาเฉพาะสาขาเรา
อ๋อเฉพาะสาขา
ใช่
จับ
ก็คือปีหนึ่งปีสองเราจะเรียนแบบพื้นฐานของการจัดการ ส่วนปีสามปีสี่อันนี้เราจะเริ่มเข้าเอก เริ่มเจาะลึกไปในไปในรายวิชาเอกของรายวิชานั้น
อืมจังหวัดเพชรบุรีป่ะเออจังหวัดเพชรบุรี
ๆใช่จังหวัดเพชรบุรี
ถ้าถนนเอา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 กูเข้าใจถูกแล้วนะจังหวัดเพชรบุรี
แต่มีแต่มีข่าวลือว่าจะย้ายไปแถวเอ่อ ตรงสาทรตรง
อ๋อจะมาสาทรตรงเนี้ยในกรุงเทพ่
ใช
แล้วก็ดีก็อ๋อก็ก็ก็ใกล้ขึ้นแล้วทำไมมันเขาไปเรียนเพชรบุรีเลยหรือว่าที่ตั้งเขาอยู่ตรงนั้นเหรอคืออะไรไม่เข้าใจ
จริงๆคณะเราอยู่ที่นั่น
อ๋อจริงอยู่เพชรบุรี
ใช่
อ้าวอ๋อคณะอยากหลัก
ใช่คณะหลักอยู่ที่นั่น
และที่จะย้ายมาสาทรก็คือย้ายมาทั้งคณะเลยเหรอ
ไม่ย้ายแค่สาขาเราสาขาเดียวเอ่อจริงๆเราที่ย้ายเข้ามาเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรม คือเราเราเขาว่าอยากให้เรามาอยู่ในอุตสาหกรรมไมซ์ ก็คือมาเรียนรู้ในอุตสาหกรรมนั้นเลย
อืมเพราะ
ถ้าเหมือนเราอยู่เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีไมซ์งานไมซ์เลย เหมือนเราก็ได้แค่จัดงานอยู่ในมหาวิทยาลัย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ก้าวเข้ามาอยู่ที่ เมืองทอง เราก็จะได้แบบเหมือนเรียนรู้ในเรื่องของเวนู ก็คือมหาลัยของเราก็จะอยู่ใน Impact เลย
อ๋อผมเริ่ม get แล้วก็คือสายงาน organize ส่วนใหญ่ก็น่าอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็เลยก็เลยเขาก็เลยย้ายมาเพื่อความสะดวก
ใช่ ใช่ มันเป็นแค่ข่าวลือ
เอาไปเอาเอาแค่ข่าวลือ
ใช่
เอาอย่าเพิ่งเอาไปเชื่อกันนะครับมันแค่ข่าวลือนะฮะเอาเป็นข่าวลือฟังๆกันมาแบบตามภาษาเด็กมหาลัยอะเนาะโอเคทีนี้
ใช่
จ๊าบอยากจะฝากอะไรช่วงท้ายหน่อยจ๊าบทำอะไรอยู่ไหมอยากจะฝากผลงานอะไรไหมหรือว่าทำหรือฝากอะไรถึงน้องๆก็ได้
จริงๆเอ่อเรื่องที่อยากฝากถึงน้องๆนะก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากที่จะมาเรียนรู้ในสายงานไหมจริงๆสาขาสาขานี้เป็นสาขาที่แบบบูมมากแล้วก็แบบมีคนมาเรียนค่อนข้างเยอะเพราะว่าชื่นชอบในเรื่องของการจัดงานหรือว่างานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เพื่อนๆเข้ามาก็คือจะเป็นเหตุผลนี้ซะส่วนใหญ่
อืมผมฟังแล้วผมก็ยังอยากเลยเลยเพราะว่าผมว่าเด็กกิจกรรมน่าสนใจเยอะนะเพราะแบบไม่ค่อยอยู่ห้องเรียนแล้วก็แบบออกไปทำกิจกรรมน่าคณะนี้น่าสนใจมาก
ใช่ เพราะว่า ใช่มันเจออะไรที่แบบแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา
อืมแล้วมีผลงานอะไรไหมหรือแบบอยากฝากไหมจะทำอะไรยังเรียนจบแล้วเนี่ยหรือว่าเปิด organize ของส่วนตัวของตัวเองหรือยัง
ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
ยังไม่แน่ใช่ไหมโอเคตอน
ใช่อาจจะมีการรวมตัวกับเพื่อนๆเปิดบริษัทออแกไน
อืมนามบริษัทสารพัดก็ได้นะ organize เหมือนกัน
<laughs> ยินดีค่ะ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จ๊าบนะครับที่ให้ความรู้น้องๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันยังไงวันนี้ก็หวังว่าผู้ชมทุกคนจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับในคลิปนี้ยังไงวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สี่สามสอง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขอเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนของตอนโรงเรียนฐานวิทย์นะครับเดี๋ยวเชิญเพิ่มเติมข้อมูลกันได้เลยครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกคนนึงมานะครับเลขาสุดสวยของบริษัทเรานั่นเอง <laughs> อ่ะครับเมื่อกี้ยังพูดอะไรไม่ครบพูดเพิ่มเติมได้เลยครับเพื่อเป็นความรู้แก่ผู้ฟัง
ก็คือต้องเพิ่มเติมอ่ะอยากให้จ๊าบเล่าในส่วนที่ว่าทำไมจ๊าบถึงรู้จักสาขานี้ก็คือสาขาไม้อ่ะ
ขอภาษาถิ่นได้ไหมครับภาษาถิ่น
อ่ะต่อภาษาที่ <laughs> ต่อภาษาที่
เอ่อเริ่มแรกจาก เอ่อหัวหน้าโครงการท่านวิทย์ก็คืออาจารย์ประทินเรียนเรียนจำรูนเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการซึ่งมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษริเจริญวิสาร
อืม
ก็คือเป็นอาจารย์ประจำวิชาไม้ก็คือมาสอนท่านวิทย์แล้วก็เลยรู้จักจากอาจารย์คนท่านนี้แหละ
เราเออรวมถึงว่าอาจารย์ท่านเนี้ยก็เป็นเอ้ยรวมถึงว่าอาจารย์ท่านเนี้ยก็เป็นผู้ที่เขียนหลักสูตรของไม้ในมหาลัยศิลปากรด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นคนเขียนหลักสูตรของท่านวิทย์ด้วย
อืมก็เลยทำให้จ๊าบสนใจใช่ไหม่
ใช
จบหรือยังครับ
จบแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ซับไตเติลให้นะครับ อันนี้ก็หวังว่าแบบพี่ๆน้องๆจากทางภาคใต้จะได้ฟังแล้วก็มีความสุขและได้ความรู้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณครับขอบคุณแอร์ด้วยนะอันนี้นะสุดสวยของเราโสดอยู่นะคะโสดโสดทั้งคู่ว่าโสดทั้งคู่เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด ไอ จี ด้วยนะฮะ
บ๊ายบาย